ในป่าใหญ่ที่ปกคลุมด้วยความมืดมิดยามค่ำคืน มีนกฮูกตาโตสีทองตัวหนึ่ง มันเป็นนักล่าที่เก่งกาจและรักความเงียบสงัดและความมืดที่สุด เพราะนั่นคือโลกที่ทำให้มันมองเห็นทุกสิ่งได้อย่างชัดเจน แต่คืนนี้มีบางอย่างที่ทำให้มันหงุดหงิดเล็กน้อย แสงเล็กๆที่กระพริบไปมาอยู่ไม่ไกลนัก แสงอะไรกันเนี่ย มารบกวนความสงบและความมืดมิดของข้า นกฮูกบ่นอุบ มันตัดสินใจบินตรงเข้าไปหาต้นแสงนั้นทันที เมื่อเข้าไปใกล้ มันก็เห็นว่าเป็นหิ่งห้อยตัวจิ๋วที่กำลังส่องแสงเรืองรองอยู่บนใบไม้ เจ้าหิ่งห้อยตัวเล็ก ทำไมเจ้าถึงต้องส่องแสงอยู่ตลอดเวลาด้วย แสงของเจ้าทำให้ข้ารำคาญนะ นกฮูกถามด้วยเสียงที่ค่อนข้างไม่พอใจ หิ่งห้อยน้อยไม่กลัว แต่กลับยิ้มบางๆแล้วตอบว่า ท่านนกฮูก แสงนี้เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตข้า แสงนี้ช่วยให้ข้าไม่หลงทางในความมืด และยังเป็นวิธีที่ข้าใช้สื่อสารกับหิ่งห้อยตัวอื่นๆ เพื่อบอกตำแหน่งและทักทายกัน นกฮูกยังคงทำหน้างง แต่ความมืดคือสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับข้าต่างหาก ในความมืดข้าได้ยินเสียงแผ่วเบาที่สุด ได้กลิ่นที่ไกลที่สุด และดวงตาของข้าก็ทำงานได้ดีที่สุด แสงสว่างมีแต่จะทำให้ทุกอย่างยุ่งเหยิงไปหมด หิ่งห้อยฟังอย่างตั้งใจแล้วพูดต่อ เราแต่ละคนมีความพิเศษที่แตกต่างกัน ท่านนกฮูกมีความสามารถในการใช้ชีวิตในความมืด ส่วนข้ามีความสามารถในการสร้างแสงสว่าง เราต่างก็มีวิธีของตัวเองในการอยู่รอด และมีความสุขในโลกใบนี้ เราไม่จำเป็นต้องเหมือนกันนี่นา คำพูดของหิ่งห้อยทำให้เจ้าปัญญาอย่างนกฮูกหยุดคิด มันมองดูหิ่งห้อยที่ยังคงส่องแสงนวลนวลอย่างไม่หยุดหย่อน มันตระหนักว่าความจริงแล้ว หิ่งห้อยไม่ได้ตั้งใจมารบกวน แต่นั่นคือวิธีที่มันมีชีวิตอยู่ เหมือนกับที่นกฮูกใช้ชีวิตในความมืด เจ้าพูดถูกแล้วล่ะเจ้าหิ่งห้อย เราแตกต่างกันจริงๆ ข้าขอโทษที่คิดว่าเจ้ามาสร้างความรำคาญ นกฮูกพูดอย่างจริงใจ บางทีการแตกต่างก็ไม่ใช่เรื่องแย่เสมอไป ตั้งแต่วันนั้น นกฮูกและหิ่งห้อยก็เริ่มพูดคุยกันบ่อยขึ้น นกฮูกได้เรียนรู้ที่จะมองเห็นความสวยงามในแสงของหิ่งห้อย โดยเฉพาะในคืนที่มืดมิด ส่วนหิ่งห้อยก็เรียนรู้ที่จะเข้าใจว่าทำไมนกฮูกถึงรักความมืด พวกเขาไม่ได้พยายามเปลี่ยนอีกฝ่าย แต่ยอมรับและเคารพซึ่งกันและกัน มิตรภาพที่ไม่คาดคิดก็ได้ถือกำเนิดขึ้นระหว่างนกฮูกผู้รักความมืด กับหิ่งห้อยผู้ส่องแสง เป็นเครื่องยืนยันว่าแม้จะแตกต่างกันเพียงใด มิตรภาพและความเข้าใจก็สามารถเกิดขึ้นได้เสมอ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าการยอมรับและเข้าใจในความแตกต่างของผู้อื่น คือกุญแจสำคัญของมิตรภาพและความสุขที่ยั่งยืน